لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا أوصيكم بتقوى الله. พี่น้องศรัทธาชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย เราและท่านทั้งหลาย ที่จะต้องดำเนินชีวิต ในดุนยาในสภาพที่ มีความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้น ถ้าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ อยู่ในสภาพที่ 24 ชั่วโมงเป็นของเราหมด แน่นอนครับ บั้นปลายชีวิตหรืออาคิเราะห์นั้นก็คืออาซาบ การลงโทษอย่างแสนสาหัส และมันคุ้มกันไหม กับการที่ เรามีชีวิตในดุนยา60 70 80 ปีเนี่ย พี่น้อง ไม่เข้าใจในเรื่องราวของอิสลามเลยเนี่ย อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรา จะเป็นบุคคลที่ เข้าใจในเรื่องราวของศาสนานั้น ต้องแบ่งเวลาให้กับพระผู้เป็นเจ้า ต้องแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ คำพูดของท่านรอซูลชัดเจน ไมยุริดิลลาฮูบิฮิคอยรันยุฟักกิฮุฟิดดีน ใคร ที่อัลลอฮ์ ปรารถนา นะครับ จะให้เขาได้รับความดีหรือสวรรค์ในอาคิเราะห์ ยุฟักกิฮุฟิดดีน อัลลอฮ์ จะให้เขาเข้าใจศาสนา ถ้าแปลกลับล่ะ ถ้าแปลกลับ ใคร ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ให้สวรรค์กับเขา คนเหล่านี้ก็อยู่ในดุนยา ไม่พยายามที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาคือไม่รู้เลย ฉะนั้นพี่น้องครับ อายุเรา60เนี่ย อาเกนบาเล็กอายุ15ละหมาดมา45ปี ก็ยังเล่นหวยลอตเตอรี่อยู่ ยังเล่นหวยใต้ดินอยู่ ยังทำซิริกอยู่ ยังทำบิดอะห์อยู่ยังขอกับคนตายอยู่ และในตัวบท กุรอานบอก อินนัสศอลาตะ ตันฮาอานินฟะซาอิวัลมุนกัร กุรอานเราเถียงไม่ได้ แท้จริงการละหมาดนั้น ยันฮาอานินฟะซาอิวัลมุนกัร ตันฮา ห้าม เรื่องซินา สื่อของซินาเรื่องลามกต่างๆและเรื่องมุนกัร บางคนละหมาด หน้าผาก3จุด แต่มี3อย่าง ทำบิดอะห์ทำซิริก แล้วก็หลอกอัลลอฮ์ ปากรับกับสุนนะห์กิตาบุลลอฮ์รับชัดเจนเลย เวลาภาคปฏิบัติฉันไม่เอาอ่ะ ฉันรักพวก พี่น้องรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ คำตอบ ง่ายนิดเดียว ดุอาอิฟติตาห์ เราแปลเป็นภาษาไทยได้หรือยัง หลังจากตะบิดนะ อายุ60ละหมาดมา45ปีแปลดุอาอิฟติตาห์ได้ไหม แปลฟาติฮะห์เป็นภาษาไทยได้ไหม แปลสุเราะห์อิคลาสได้ไหม แปลตะซาฮุดได้ไหม พอแปลไม่ได้ก็เจ๊งอ่ะละหมาดแล้วเจ๊งเลย ถ้าเราแปลได้ล่ะ อัลลอฮุอักบัร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะอูซุบิลลาห์ก่อน อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรเราะญีม ฉันขอคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกขว้าง ลิ้นเรากระดกไปอย่างไรกระดิกไปอย่างไรหัวใจก็จะแปลตาม แต่ละหมาดมา45ปีไม่รู้ความหมายเลย ยิ่งละหมาดยิ่งทำบิดอะห์ยิ่งละหมาดยิ่งทำชิริก ใช่ไหมครับ หาคำตอบได้ไหมล่ะ ที่ละหมาดแล้วยังทำชั่วอยู่เนี่ย พี่น้อง จะทำงานสูงๆในดุนยาเนี่ย ต้องจบสูงใช่ไหม ทางบริษัท ทางหน่วยงานต่างๆนี่เขาไม่เอาคนโง่ไปทำงานหรอกครับเขาต้องสอบ และเราจะไปหาอัลลอฮ์ล่ะ ตามไปเถอะ อิหม่ามมันทำอะไรก็ตามไป อย่างนั้นเหรอ เรื่องที่ไม่ใช่ศาสนาเข้าใจหมดครับ แต่เรื่องศาสนาฉันขอก้มหัวตามอิหม่ามตามผู้รู้ คนรู้ชั่วเยอะแยะไป อิหม่ามทำตัวเลวเยอะแยะไป และทำไมเราฉลาดดุนยาและแกล้งโง่อาคิเราะห์ล่ะผมไม่บอกว่าโง่นะผมบอกแกล้งโง่ ทุกวันนี้ เราบอกว่าไม่รู้เนี่ยได้ไหม พี่น้อง ทุกวันนี้ เราบอกว่า ไม่รู้ อันตรายเลยครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย เพราะอะไร สื่อมีทุกอย่างเลย นี่วิทยุจะจัดงานเนี่ย สื่อทั้งนั้นเลย ทีวี4ช่อง ไลฟ์สดมีหมด พี่น้องฟังตรงนี้ให้ดี รอมฎอนจะมาถึงอีกไม่กี่วัน หนาวหนาวร้อนร้อนเลย หนาวหนาวร้อนร้อนเลยทิ้งบุหรี่ไม่ได้ อดอาหารไม่ได้ ท่านจะทิ้งอะไรก็ทิ้งไม่ได้ ผมจะบอกให้พี่น้องรับรู้ ถ้าท่านคิดว่าตัวท่านแจ๋วท่านทิ้งไม่ได้หรอก ท่านทิ้งไม่ได้จะทิ้งบุหรี่ก็ทิ้งไม่ได้เลิกซีนาก็เลิกไม่ได้เลิกหวยก็เลิกไม่ได้ ถ้าท่านไม่ขอกับเจ้าของปัญหาที่อยู่บนอารัสท่านเลิกไม่ได้ จำเอาไว้ อย่าถือตัวเองว่าแจ๋วท่านเลิกไม่ได้หรอกครับ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของปัญหาใช่ไหม วันหนึ่งเอาหน้าผากที่ว่าสูงเนี่ยก้มกับอัลลอฮ์ได้เท่าไหร่ ถึง5 เวลาไหม ฉะนั้น พี่น้องครับ อัมมัลลซียะบุดูนัลลอฮ์อะลาญะฮลินวะบิดอะติน คุตบะห์เดือนที่แล้วผมพูดไปแล้วแต่ย้ำวันนี้อีกหน่อย คนที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วยความเขลา เคารพภักดีกับอัลลอฮ์ด้วยการทำบิดา ฟะยุอัซบูนะไอดอนคนเหล่านั้นจะถูกอาซาบเช่นเดียวกัน วะลายุอัซรูนะ เขาเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแก้ต่างกับอัลลอฮ์ได้ในวันอาคิเราะห์ ทำไมล่ะครับ ทำไมล่ะครับ แก้ต่างกับอัลลอฮ์ไม่ได้เหรือในวันอาคิเราะห์ว่าฉันไม่รู้ ฟังให้ดี ลิอันนะฮุมเพราะพวกเขาเหล่านั้นใครครับ คนที่ทำ อิบาดะห์แบบเขา ทำอิบาดะห์แบบบิดาเนี่ย ถูกใช้ให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ บนความเข้าใจศาสนาอาลาบาซีรอเตนและด้วยสายตาที่ชาญฉลาด แต่ทำไมเราเก่งดุนยาฉลาดสุดๆเงินเดือน 30,000 ไม่พอปีนี้ต้องสอบให้ได้อีก2ขั้นเพื่อจะขั้นไป 40,000 แต่ทำไมดุนยาแกล้งโง่ผมไม่บอกพี่น้องโง่นะ ผมบอกว่าแกล้งโง่ ไปเอาเรื่องนี้ล่ะครับพี่น้อง เรื่องที่แปลให้ได้ให้หมดในการละหมาดดุอาอิฟติตาเริ่มจากวัดยาตุ หลังจากนั้นอ่านฟาติฮะห์แปลให้ได้ หลังจากนั้นอ่านกุลลอแปลให้ได้กุนยาแปลให้ได้ตัซาฮุดแปลให้ได้ใจเราก็จะได้ไม่เขวจะได้ไม่หลุดออกจากละหมาด ปากกระดิกลิ้นกระดิกใจแปลตามไปเลยแต่ทุกวันนี้ ละหมาด4 รอกะอัตไปรู้ตัวเองว่าละหมาดอีตอนตัตาฮุดจะให้สลามแล้ว ฉะนั้น พี่น้องครับ มารยาทนิสัยของคนสลับเนี่ย กอลาบาดุสลับ คนใน 1,400 ปีบอกว่า สุมิดดุนยาวะจาลฟิตรกันเมา ท่านจงถือศีลอดในดุนยานี้นะ และวันที่ท่านตายนะคือวันที่ท่านแก่ศีลอดแล้ว นะ ดุนยากุลลูฮาซารุซิยามินมุตตะกีน ดุนยาทั้งหมดเนี่ย เป็นเดือนแห่งเป็นปีแห่งการถือศีลอดของคนมุตตะกิน คนมุตตะกินคนอย่างไงอ่ะมีลักษณะสี่อย่างเรามีไหมสักอย่างหนึ่ง วัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซรา บุคคลที่บริจาคในยามสุข วัดดรราในยามทุกข์ วัลกาซิมีนัลฆอย เป็นบุคคลที่ระงับความโกรธได้ ยิ่งกับพี่กับน้องเป็นเรื่องวาญิบ ไม่งั้นอย่าเข้าสวรรค์ ถ้ายังโกรธกับพี่น้องอยู่อย่า หมดสิทธิ์ครับ วัลอาฟีนะอานินนาและเป็นคนที่อภัยต่อเพื่อนมนุษย์ ลักษณะของชาวสวรรค์เรามีไหม พี่น้องครับ ใกล้วันกิยามะฮ์เนี่ย อัลลอฮ์จะให้แผ่นดินนี่แตกละเอียด จะ แกว่งให้หมดเลยและเอาเงินทองขึ้นมาบนแผ่นดินนี่เต็มหมดเลย ก็ทุกวันนี้เรายุ่งกับดุนยาอย่างเดียวไงพี่น้อง คนที่ฆ่าเขาก็มายืนตรงเนี้ย ก็บอกว่าเนี่ยที่ฉันฆ่าเขาเนี่ยเพราะ ต้องการสตังค์ คนที่ตัดญาติขาดพี่น้อง ก็มายืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยที่ฉันตัดญาติขาดพี่น้องเรื่องมรดกเคลียร์กันไม่ลงตัว เพราะเงินทองนี่แหละ ไอ้คนที่ถูกตัดมือก็มา ก็บอกว่าฉันไปลักเขาไปโกงเขาที่ฉันถูกตัดมือ เสียงเรียกร้องบอกว่าเอาสิ นั่นทรัพย์สมบัติมากมายแก่กองไม่มีใครแตะเลย ฉะนั้น ทำอย่างไรเอาหะดีษต้นนี้ไปไว้ในนี้ หลายครอบครัวครับ แบ่งมรดกสุดท้ายทนายเอาไปกิน พี่น้อง ตัดญาติขาดพี่น้องและสวรรค์จะเอาตรงไหน ฮะ คุยกันให้จริงๆหน่อยเถอะ มันเลอะเทอะเหลือเกินพี่น้องที่ผมได้รู้ข่าว ทำไมครับ ลักษณะของคนสลับถือศีลอดตลอดชีวิตถือศีลอดเขาคืออะไร ยาซูมูนะฟีฮิอานิสวาติลมุฮัรรอมาตอัลลอฮุอักบัรคนเหล่านี้การถือศีลอดของเขาคือห่างไกลจากอารมณ์ฝ่ายต่ำที่อัลลอฮ์ห้าม เราทำได้ไหม ฟาอิซาจาฮุมุลเมาตเมื่อความตายมาถึง ฟะกดินกฎอซะฮรุสซิยามิฮิมวัสตะฮัลลูอีดะฟิตริฮิม พี่น้องครับจบสิ้นในการถือศีลอดของคนเหล่านั้นเขาก็ตักเบตอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อเรา และท่านทั้งหลาย รู้ว่า เราต้องกลับ เราต้องกลับ อายุ70อย่างผมนี่เห็นคนตายมาเยอะ เศรษฐียังรวยอยู่แถวบ้านได้ไป3 ผืน ได้ไม้ลงไป ท้องลง2 แผ่นข้างๆอีก4 แผ่นฝาอีก2 แผ่นเวลานี้เขาบีบลงให้แคบเพื่อที่จะให้คนทรยศได้ดูว่า ได้อะไรไปบ้าง ฮะ นี่ของกูนี่ของกูนี่ของกูไหน เรื่องที่เราทรยศได้เพราะเราไม่คิดใช่ไหม เราไม่พิจารณาในคำสอนใช่ไหม ถ้าพิจารณาในคำสอนล่ะ ง่ายๆเลยผมจะบอกให้พี่น้องคิดว่าถ้าดูกุรอานและภาษาไทยนี่คืออะไร มันจะทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมได้ไหม ว่ามันอะรอฎออันซิกรีฟะอินนะละฮูมาอิซะตันดองกา ใครก็ตามที่เมินออกจากการระลึกถึงฉันอัลลอฮ์พูด เราจะให้เขามีชีวิตอยู่อย่างคับแค้น ความหมายนี่คืออะไรให้มีในธนาคารอีก100 ล้าน มันก็อยากจะได้อีก100 ล้าน สุดท้ายหัวใจเป็นไงจบชีวิตเป็นยังไง ฉะนั้นฝากคุตบะห์สุดท้ายในวันนี้ พี่น้องครับ อัลอิบนุดัยละมิ กอละ อะตัยตุอุบัยบินกะฟะกุนตุละฮูกัดวะกะฟีนัฟซีไซอุนมินัลกอดัร ไปหาอุบัยบินกะแล้วบอกว่าอุบัย มันเกิดในหัวใจมันผุดในหัวใจของท่านตลอดในเรื่องกอดอกอดัรเนี่ยมันยังไงกัน ฟะฮัดดิสนีบิชัยอินละอัลลอฮุอัยยัซฮิบะฮูมินกอลบี ท่านจงคุยกับฉันหน่อยด้วยกับสิ่งหนึ่งหวังว่าอัลลอฮ์จะให้ข้อสงสัยมันจะได้หลุดไปจากหัวใจของฉัน ท่านอุบัยบินกะบอกว่า เราอันนัลลอฮะอัซซบะอะฮลัสสมาวาติ วะอะฮละอัรดิ อัซซบะฮุมวะฮุวะฆอยรุซอลิมินละฮุม อุบัยก็บอกว่า ถ้าอัลลอฮ์เนี่ยลงโทษชาวฟ้า ชาวแผ่นดิน อัลลอฮ์ลงโทษพวกเขานั้นโดยที่อัลลอฮ์ไม่ได้อาธรรมเราเลยใช่หรือเปล่า คิดออกไหมครับ หะดีษตัวเนี้ย เรากับอัลลอฮ์เนี่ยใครอาธรรมกันมากกว่ากัน อัลลอฮ์จะลงโทษชาวฟ้าและชาวแผ่นดิน ไม่ให้เหลือเลยการลงโทษของอัลลอฮ์ไม่ได้อาธรรมต่อบ่าวเลยทำไมล่ะครับ ให้พิจารณาถึงรุกลอิสลาม5ประการเราทำครบไหม อะกีดะห์หลักความเชื่อระหว่างเรากับอัลลอฮ์เคลียร์ไหม หรือยังขอกับคนตายโตเตเกียกุโบโตยอโตแซอยู่ สองละหมาดตรงเวลาดีไหม สามซะกาตจ่ายครบไหม สี่ซิยามมาถึงเราแล้วกลายเป็นแขกแปลกหน้าไหม ห้า ร่างกายพร้อมเงินพร้อมแต่ฉันไม่ไป อุบัยบินกะถึงบอกว่าถ้าอัลลอฮ์จะลงโทษชาวฟ้าและชาวแผ่นดิน อัลลอฮ์ไม่ได้อาธรรมเลย และ วะเลารอฮิมะฮุม ถ้าอัลลอฮ์เมตตาพวกเขาความเมตตาของอัลลอฮ์ดีกว่าอามันที่เราทำ อะไรครับพี่น้อง ชายสองคน อีกคนหนึ่งเข้าใจศาสนาและรวย พี่น้องครับ ทรัพย์ของเขาหมดไปกับเรื่องการให้อัลลอฮ์ขอยืม และเขาไปเบิกในวันอาคิเราะห์ คนที่สองเข้าใจศาสนาจนสุดๆเมื่อเห็นคนแรกบริจาคเป็นหมื่นเป็นแสนน้ำตาไหลออกมาทั้งข้างนอกและในหัวใจและรำพันกับตัวเองว่าถ้าอัลลอฮ์ให้ฉันรวยเหมือนเขาฉันก็จะบริจาคเหมือนเขานบีบอกว่าคนสองคนนี้ตำแหน่งในสวรรค์เท่าเทียมกัน แต่ของเรานี้มีเป็น10 ล้านในธนาคารซะกาตไม่จ่ายและเอาดอกเบี้ยมาเลี้ยงลูกสุดท้ายลูกทะเลาะกัน อาคิเราะห์คืออะไรครับพี่น้องอะกูลูกอลีฮาซาวะตักฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัตตักฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ